สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรากลับกันมาอยู่ในเกม มาอยู่กันในเกม Steal Brainrot กันทุกคน วันนี้เราจะมา ขโมยนะทุกคน จะมาขโมยของ ฟาร์มชาวบ้านนะทุกคน โอ้ยแหวนแฮมเมอร์ ระวังแพงเหลือเกินนะทุกคน เราจะจ้องเลยนะทุกคน เขาจะรู้หรือไม่ว่าเราจ้องจะเล่นเขาอยู่ทุกคนนี่ทุกคน นี่ทุกคน ลีลาลีลานี่เราขโมยไปตัวแรกเลยทุกคนวิ่งเลยเราต้องวิ่งเลย แย่แล้วแย่แล้ว มีเพื่อนเห็นเราทุกคนแย่แล้วแย่แล้วแย่ แย่ทุกคนเราโดน เพื่อนขัดขวางนะทุกคน มีแต่คนล็อกบ้านไว้นะทุกคน จังหวะนี้เอาไหนได้เอาก่อนทุกคนเอาไหนได้เอาก่อน จังหวะนี้ในขณะนั้นเองทุกคนในขณะนั้นเองในขณะนั้นเอง เพื่อนเพื่อนกระโดดโอ้อย่างไวเลยทุกคน จะเสร็จเรานะทุกคนจะเสร็จเรา เสร็จเรา3 วิทุกคนเราต้องเปิดก่อน โอเคทุกคนนี่บ้านหลังนั้นทุกคน เขาไม่ล็อกบ้านนะทุกคนเสร็จแล้วแน่เสร็จแล้วแน่ เอากดเลยไปเลย นี่ขโมยเลยผมขโมยเลยโอ้ยไม่ทันนะทุกคน แย่แล้วเราจะต้องโดนเจ้าของบ้านไล่ฟาดนะทุกคน โอ้ย นิ่งนะคนรีตัวเลยผมรีตัวเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเรากลับมาเกิดใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปสวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดี สวัสดี ขอสักทีหนึ่งแล้วนิ่งเลย <laughs> บินเลยบินเลย ต้องรอต้องเฝ้ารอคนที่47 วินะทุกคนในช็อปมีอาวุธอะไรขายอันขายเราไหมทุกคน ดูสิ มีมือตบ500นี่ผมซื้อเลยสปริง700ผมซื้อเลยโอเค สปริงนี่ทำอะไรได้ทุกคน มันเหมือนจะช่วยเรื่องการวิ่งเหรอทุกคนหรือยังไง โอ้แต่ตอนนี้เราต้องปิดก่อน เกือบแล้วเกือบแล้วนะทุกคนนี่โกคูมาอะไรส่วนของเรานะโกคู นายนี่ช่างร้ายกาจจริงๆนะโกคู เฮ้ยเราไม่ทันทุกคนแย่แล้วโกคู โกคู โกคูแย่แล้วต้อง respawn นะต้อง respawn นะต้อง respawn ตาราเรโรตาราร่าให้ได้นะทุกคนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยผมเห็นตาราเรโรตาราร่าทุกคน เป็นของดีนะทุกคนเขาเฝ้ารอแล้วทุกคน เขาเฝ้ารอแล้วทุกคน เขาแบบจ้องจะเล่นเราอยู่ทุกคน เขาแบบจ้องจะเล่นเราอยู่ทุกคน แกไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตาราเรโรตาราระ ไม่ใช่ ทุงทุงทุงอ้าว แย่ทุกคน เราต้องรีตัวละครนะ เหตุการณ์วันนี้ทุกคนเราจะ ขโมยทุ่งทุ่งตาลาเลโลตาลาลามาให้ได้นะทุกคน โอ้สวัสดีน้องมังกรสวัสดีครับ หวดเลยผมหวดเลยสนิทกันหวดได้ <laughs> ไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนหลังนี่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  อุ้ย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 เราโดนขโมยเราโดนขโมยแย่แล้วทุกคน ไม่ทันทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว รีเราต้องรีกันทุกคนเราต้องรีกันทุกคนต้องรีตัวละครกันนะทุกคน อุ้ยบ้านเราพอดีทุกคน ล็อกเลย นี่อะไรจะมาขโมยอะไรของฉัน100,000นี่มาเลยเชิญมาเลยจ้า เราต้องปลดประจำการนะทุกคน นี่เราก็ปลดประจำการเลยไม่ได้ใช้นะทุกคน ตังค์เรามี1 ล้านบาทแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะขยายทำการ rebirth นะทุกคน เอามันเขาเล็กยังไง โอเค เรามี1 ล้านบาทแล้วทุกคนนี่เราทำการ rebirth แล้วทุกคน เอาหายหมดเลยอ่ะ เอาหายหมดเลยทุกคน หายทั้งสวน ตังค์เหลือ 5,000 ทุกคนไม่มีให้ทำทุนเลย หายยกสวนทุกคน หายยกสวน 5,000 มีตัวไหนบ้างเฮ้ย ไม่ทันไม่ทันทุกคน เราหายยกสวนแล้วนะทุกคนโอ้โหเหงาเลย ผมเหงาเลยทีนี้ ผมตบเลยผมตบเลย น้องมังกร <laughs> หวดสักหน่อยหวดสักหน่อยนะทุกคน น้องมังกรเอ้าเข้าได้ด้วยเหรอ นี่ผมเข้าได้เหรอ ขออนุญาตนะครับ ท่านน้องมังกรขออนุญาตเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยให้เหรอให้จริงเหรอ โคโคฟาติโนเอฟฟาเรโนนะทุกคนอุ้ยน้องมังกรใจดีให้แล้วโอ้ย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  โอ้ยเราโดนพึ่งนะทุกคนเราโดนพึ่งโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมีคนหวดเรานะทุกคนมีคนหวดเรานะ ต้องรีบกลับบ้านทุกคนต้องรีบกลับบ้านเราก่อนเอ้ยแต่บ้านเรามันไม่มีอะไรนี่หว่า บ้านเรามันไม่มีอะไรนี่หว่าเราขโมยได้เลย หวดเลยนี่หวดเลยยืนอยู่นิ่งๆก็หวดเลย อุ้ยน้องก่อนของให้แล้วเขาใจดีนะทุกคน แล้วก็ ขโมยเลย ทันไหมทุกคนทันไหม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 เราจะโดนอะไรไหม เขาดักเราเลยทุกคนเขาดักเราเลยทุกคน เอา นิ่งเลยผมนิ่งเลย โอ้ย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 ทุกคนโอ้ย มาดีน้องชาย หมดเลย แล้วก็ขอบคุณน้องทุกๆคนแล้วนะที่แจกของพี่นะขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณจะรู้หรือไม่ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ คุณจะรู้หรือไม่ว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ จ้องจะเล่นเราอยู่จริงๆนะทุกคน โอ้ยโอ้ย เอาอะไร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 น้องอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องหมดเลยหมดเลย เฮ้ยมีคนจะขโมยของน้องอ่ะ คนนี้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  ขออนุญาตขออนุญาต โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีเราทุกคนเขาตีเรานะทุกคน พี่มานี่โอเคพี่มานี่ มีคนจ้องจะเล่นเราอยู่ทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราโดนอีกแล้วทุกคนแย่แล้วเราแย่แล้วทุกคน จังหวะนี้แหละทุกคนจังหวะนี้แหละน้องเขาให้เราแล้วนะทุกคน จังหวะนี้ต้องรีบหนีโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอดเลยผมอดเลยผมอดได้เลยมีคนจ้องจะเล่นเราอยู่แล้วทุกคน จ้องจะเล่นเราอยู่นะตบเลยนี่ผมตบเลยโอ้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 ย น้องพิมพ์ไปแล้วไม่ได้อ่านเลย รอก่อนน้องบอกรอก่อน ทุกคนแค่ตัวเดียวนี่ผมว่าผมก็รวยเละแล้วทุกคนนี่ 2.9M อะไรโอ้โหโห ทุกคน ตอนนี้คือเราโหดมากนะทุกคนแต่ผมไม่กล้า rebirth นะไม่งั้นเนี่ยของน้องเขาหายนะ มันกระโดดเอ้ยนายแม่ปิดเร็วนายแม่ปิดบ้านเร็ว นายแม่ปิดบ้านเร็ว ระวังโดนขโมยระวังโดนขโมยเข้านะ น้องพี่มาไม่ได้อ่านเลยมัวแต่จริงจังนะทุกคนพี่มานี่รอเดี๋ยวเย่อ้าวพี่มากดที่นี่อ๋อ นายแม่ปิดบ้านเร็ว แย่ทุกคนเราต้องรีบต้องรีบมันจะมีคนมาดักเรานะทุกคน อุ้ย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 จะถึงไหมถึงไหมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องนายแม่คุณน้องมังกรนะครับผู้สนับสนุนใจดี ให้ช้างเรานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนมันจะมีคนจ้องจะเล่นเราอยู่นะทุกคนมังกร หนีไปเร็วหนีไปเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องปกป้องบ้านน้องต้องปกป้องบ้านน้องต้องปกป้องบ้านน้อง มาล็อกบ้านเร็วนายแม่มาล็อกบ้านเร็วนายแม่มาล็อกบ้านเร็ว นายแม่มาล็อกบ้านเร็วนายแม่ นายแม่มาล็อกบ้านเร็วล็อกบ้านโอ้ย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  เกือบไม่ทันนะทุกคนเกือบไม่ทันนะ หรือเราควรเติมลมเอ้ยแย่แล้วทุกคนแย่แล้วแย่แล้ว ล็อกเลยล็อกเลย ล็อกเลยล็อกเลยเกือบโดนแล้วทุกคนช้างเราเกือบโดนแล้วนะ49วิทุกคนเราจะรออีก49วิ เราจะไปปล้นเขากัน ของเรา cooldown เสร็จก่อนนะทุกคนพอเรา cooldown เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งไปเลยทุกคนนี่คือแผนของเรา cooldown เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งไปหาเขา วิ่งไปบ้านเขาเพื่อเราจะขโมยตาเรโรตาราร่าทุกคน เฮ้ยแต่เขามันจะเฝ้าบ้านเลยนะทุกคนแย่แล้วแย่แล้วเราแย่แล้วทุกคน อุ้ยตัวแรกโอ้ยไม่ทัน ขโมยต่อเลยขโมยต่อเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีทุกคน โดนมังกรตี มาบ้านฉันสิมาบ้านฉันสิ มาบ้าน โดนแย่งซื้อนะทุกคนโดนแย่งซื้อนะ อีมาบ้านฉันสิโอ้ไม่ทันนะทุกคนไปเข้าหลังนู่นสิแล้วนะ จังหวะนี้นะทุกคนไอ้ไม่ทันนะทุกคน ร่างนำกายเจนนำจิตเขาเร็วนะทุกคนเร็วเหลือเกินนะ ทุกคนมีกังนำสไตล์ด้วยทุกคนคืออะไร ทำไมอยู่ดีตัวเราถึงเต้นกังนำสไตล์ได้นะทุกคน อบปากกังนำสายอุบ อุบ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  เกิดอะไรขึ้นทุกคนอยู่ดีก็มีกังนำสไตล์ โอเคโอเคทุกคนแล้วก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับ Steal Brainrot ทุกคนวันนี้ก็มีน้องมังกรกับน้องไนท์แมร์มาด้วยนะทุกคน ก็ถ้าสนุกสนานถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ ก็คอมเมนต์กันได้นะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจ้า ขอขัดขวางก่อนไปหวัดดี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 ฮะหวัดดีฮะหวัดดีฮะ หวัดดีฮะขอบคุณครับ ไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย